ค่ะทางด้านศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า กอรมนนะคะได้มีการมอบทุนการศึกษาและอุปกรณ์การกีฬาให้แก่เยาวชนค่ะพร้อมกับขับเคลื่อนการปฏิบัติงานของหน่วยความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พลโททัชพลเปี่ยมวุฒิผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนำคณะสื่อมวลชนจากส่วนกลางกรุงเทพมหานครลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อมอบทุนการศึกษาและอุปกรณ์กีฬาพร้อมทั้งติดตามผลการปฏิบัติตามนโยบายและข้อสั่งการของผู้บังคับบัญชาเพื่อหารือแนวทางการขับเคลื่อนงานตามนโยบายโดยมีพลตรีเกรียงศักดิ์วัฒนเกริกรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าพร้อมด้วยผู้บังคับบัญชาและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมค่ะณห้องประชุมหนึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าค่ายสิรินธรตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีค่ะในโอกาสนี้ค่ะทางคณะได้มอบงบประมาณเพื่อการศึกษาจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบ บาทให้แก่โรงเรียนอาลาวียะอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาค่ะและมอบทุนการศึกษาให้กับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาทและอุปกรณ์การกีฬาเพื่อนำไปมอบต่อให้แก่เยาวชนรวมถึงโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จากนั้นค่ะคณะได้เดินทางไปยังด่านขุนไวยอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะเพื่อมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับกำลังพลเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปค่ะ
ค่ะ